สวัสดีครับ Nai phon ดูเลยครับ
Nai phon ดูเลยสวัสดีครับ เคล็ดลับอายุยืน ปู่บราซิล วัย หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เผยกินสิ่งนี้ทุกวันอร่อย ราคาถูก ที่ไทยหาซื้อง่ายมาก คุณปู่ชาวบราซิล อายุ หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี เผยเคล็ดลับ หนึ่งสิ่งที่ต้องกินทุกวัน อร่อย ราคาถูก ช่วยให้อายุยืนทั้งครอบครัว คุณปู่บานันโด เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ในเมืองวีโตเรีย ประเทศบราซิล จากนั้นย้ายไปอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา ครอบครัวของเขาล้วนมีอายุยืนยาว พ่อของเขามีอายุได้ เก้าสิบเก้า ปี และแม่ของเขามีอายุได้ หนึ่งร้อยห้า ปี ส่วนตัวเขาเองในฐานะผู้ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในครอบครัว ปัจจุบันมีอายุถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี คุณปู่เบอร์นันโด ปรากฏตัวทางโทรทัศน์หลายครั้ง พร้อมแบ่งปันเคล็ดลับในการมีชีวิตที่ยืนยาว โดยเปิดเผยว่านอกเหนือจากยีนที่ดีที่สืบทอดมาจากครอบครัวแล้ว ยังมีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย อ่านหนังสือ เล่นปริศนาอักษรไขว้ และมักจะเติมกระเทียมลงในมื้ออาหารประจำอยู่เสมอ กลายเป็นเครื่องเทศที่ขาดไม่ได้ กระเทียมนอกจากรสชาติและกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว ยังให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายอีกด้วย อาทิเช่น ช่วยเรื่องภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ต่อสู้กับโรคหวัดและไข้หวัดใหญ่ ช่วยลดความดันโลหิต ปรับปรุงคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ รวมทั้งช่วยฆ่าเซลล์มะเร็ง ครับ ก็เป็นคุณปู่เบอร์นันโดนะครับ จากบราซิล ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่สหรัฐมาเปิดเผยว่าที่อายุคุณปู่ยืนยาวถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปีนะครับ ก็เพราะทุกมื้ออาหารทุกวันเลยนะครับ เขาก็จะเติมกระเทียมนะครับ ลงไปในอาหารเป็นประจำทุกมื้อนะครับ แล้วก็ทำให้คุณปู่เบอร์นันโดท่านนี้นะครับ อายุยืนยาวจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ สิริอายุรวม หนึ่งร้อยสิบสี่ ปี นะครับ เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาฟังแล้ว อยากมีอายุยืนยาว ก็ลอง ทำดูนะครับ ลองทำ แบบคุณปู่เบอร์นันโดดูนะครับ เติมกระเทียม ในอาหารหรือจะ กิน สดๆกับน้ำพริก หรือว่ากับ มื้ออาหารที่เราทานทุกวันนะครับ ลองดู Nai phon ดูเลยก็เอา เรื่องนี้มาเล่าต่อๆให้ทุกท่าน เพื่อทุกท่าน อยากจะมีอายุยืนนะครับ ท่านมีความคิดเห็นเป็นประการใด อย่าลืม คอมเมนต์ มาพูดคุยกับ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ